ไปครับเราก็ตัดเอากระดาษนี้ตัดครับ เรากระดาษนี้มาตัด เป็นกระดาษ เนี่ยฮะกระดาษปอนกระดาษสีครับโปสเตอร์สีเราตัดเท่าไหร่ครับตัดประมาณ ยาวประมาณ6 เซนครับ แต่ความกว้าง6 เซนครับ6 เซนยาวก็ประมาณ13 นิ้ว เราก็ใส่ไปครับ6 เซน13 นิ้วใส่แผ่นลอดออกไปสอดออกไป เห็นไหมครับ เนี่ยเราดูตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยใส่สอดออกไปครับ เพราะอะไรครับเพราะที่เราชั้นเนี่ยนะฮะเนี่ย อันนี้แกะได้ครับ เพราะว่าไอ้ตรงที่เราบอกไว้เมื่อสักครู่เนี่ยครับ ที่บอกว่า เวลาปิดตรงนี้ให้มันเท่ากันบนกับล่างเนี่ยครับ บนกับล่างให้มันเท่ากันเพราะอะไรเพราะเราจะมาใส่ตัวนี้ มันจะเลื่อนได้ถ้าบนกับล่างไม่เท่ากันจะทำให้ตัวนี้งอจะทำให้ตัวนี้เฉียงด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ติดไป4 เซนครึ่งเนี่ยที่เราติดไว้ที่แรกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปแผ่นนี้เป็นแผ่นเลื่อน ใส่แผ่นเลื่อน ใส่แผ่นเลื่อน ใส่ไปทุกอันครับ ใส่เห็นไหมฮะ6 เซน6 เซน6 เซน4 เซนครึ่งมันจะใส่พอดีครับมันจะใส่ได้พอดี ใส่ไป ครับ ถ้าตัวนี้มันยาวมันใหญ่ไปแล้วก็เอาถอดออกก็ได้ครับอันนี้4 เซนครึ่ง นี่มันกว้างไปนิดนึง กว้างไปนิดนึงเราก็ตัดออกตัวนี้อาจจะเกินไปหน่อยนึงแล้วก็ตัดออกทิ้งได้ครับตัดทิ้งได้ เราตัดทิ้งไป ให้มันใส่ให้ได้ครับ 4 เซนครึ่ง ตัวไหนใหญ่ไปแล้วก็ตัดออกนิดนึง นี่ใหญ่ไปนิดนึงแล้วก็ตัดออก นี่นะครับเราได้อย่างนี้แล้ว ต่อไปทำยังไงครับเวลาเราเล่นแล้วเนี่ย เวลาเราเล่นแล้ว ให้ท่านลองดูตรงนี้นะครับเวลาเราเล่นแล้วเนี่ย ครับทำเป็นรูปแบบนี้ เวลาตั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดง่าย ทีนี้ดันไปเนี่ยมันไม่หลุดไปโผล่ด้านโน้น เนี่ยที่เราดันไปเนี่ยมันไม่โผล่ด้านโน้นเราดันไปไม่โผล่ด้านโน้นเพราะอะไรครับเพราะเราใช้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้แหละครับใช้ ฟิวเจอร์บอร์ดที่เราตัดครึ่งนิ้วนะครับ เราดันออกมา มันจะได้ไม่ร่วงไม่หลุดนะครับเราดันออกมา ค่อยๆดันออกมาทีละหมายเลขเสร็จแล้วนะครับตัดครับ เอานี่ออกลอกออกครับ ลอกฟิวเจอร์บอร์ดออก ตัดสัก1 นิ้ว1 นิ้ว1 นิ้วติดไว้ครับ ติดไว้ตรงนี้1 นิ้วติดไว้กันมันหลุดครับกันมันไหล1 นิ้ว กันมันไหลออกครับกันมันไหลออก1 นิ้ว ติดไว้ ติดไปเรื่อยครับติดไปเรื่อยๆกันมันไม่ออกเนี่ยครับมันเลื่อนแล้วมันจะไม่ออกแล้วมันชนเนี่ยเลื่อนแล้วมันไม่หลุดครับ ติดไว้1 นิ้ว เราติดไป1 นิ้ว1 นิ้วตลอดครับ8 ช่อง1 นิ้ว1 นิ้ว ติดไว้ครับ1 นิ้ว เราติดไปแล้วครบแล้ว8 ช่อง อันนี้เราดันครับดันไม่หลุดแล้วครับไม่หลุดแล้วเราดันไปแล้วครับ ไม่หลุดแล้ว ทีนี้ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำกล่องกัน กล่องนี้คือกล่องที่เราจะ ใส่แผ่นกันนะครับ นี่เราตัดนี่ครับ นี่เราเริ่มนี้ขั้นตอนที่1เราก็ทำเป็นนี่ไปแล้ว ขั้นตอนที่1เราทำเป็นหมายเลขไปแล้ว ขั้นตอนที่2เราทำตัวเฉลยคำถามแล้วต่อไปขั้นตอนที่3สุดท้ายครับสุดท้ายเราก็มาตัดนี่ครับหมายเลข ตัดหมายเลข หมายเลขมีทั้งหมด8หมายเลขเราก็ตัดออกครับ ตัดให้ครบ8หมายเลขเลยครับ นี่นะครับค่อยๆตัดไปครับไม่ต้องรีบระวังโดนมือครับ ตัดไปแล้วก็ จะได้หมายเลขออกมา8แผ่นครับ ดูให้เท่ากันทิ้งขอบสังเกตว่าเวลาผมตัดแล้วผมจะทิ้งขอบให้มันดูสวยหน่อยถ้าเรา ตัดติดสีดำเลยก็จะไม่สวยเนี่ยครับ ตัดแผ่นนี้แล้ว นี่ครับ8หมายเลข ตัดให้ได้8แผ่น ตัด8แผ่นครับ เราตัด8แผ่นเรียบร้อยแล้วทำยังไงครับเอาฟิวเจอร์บอร์ดมา ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดมา นี่ครับทำเป็นกล่อง ฟิวเจอร์บอร์ดนี้เราก็มาทากาวครับมาทากาว ทากาวนิดนึงครับไม่ต้องเยอะ ทากาวติดไป นี่ใช้รูดใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนี่รูดกาวออกไป ทากาวรูดกาวไปแล้วแล้วก็ติดครับ ติดทิ้งขอบไว้สักหน่อยนึง สักครึ่งนิ้ว ติดทิ้งขอบไว้สักครึ่งนิ้ว ทิ้งขอบไว้สักครึ่งนิ้ว ทีนี้รูดหน่อยไม่ใช้มือนะใช้มือรูดไปเลย ครึ่งนิ้ว ตัดออกครับ ตัดออก ตัดออกครับตัดออกเลย ตัดออกครับ เราจะได้ หมายเลขครับเพื่อจะทำเป็นกล่องทั้งหมดกี่หมายเลขครับ8ครับ นี่ครับจะได้8หมายเลข นี่นะครับ8หมายเลขนี่1 ถึง 8ที่เราทากาวเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาทำกล่องครับ ทำกล่องยังไงทำกล่องก็ใช้นี่ครับฟิวเจอร์บอร์ดที่เราตัดไว้ครับ ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดที่เราตัดไว้เนี่ยเป็นเส้นเนี่ยครับเนี่ย ที่เราตัดไว้ทาไอ้แปะเยื่อกาวไว้ครึ่งนิ้วครับแล้วก็มาตัด ประมาณ2นิ้วครับ2นิ้วนะครับหมายเลข1ก่อนผมจะลองทดลองทำให้ดูหมายเลข1ก่อน ดูนะครับหมายเลข1นี้เราก็มาพลิกด้านหลังแล้วก็ติด2นิ้วที่เราตัดไว้นะครับ2นิ้วก็ติดไป3มุม ติดไป3มุมครับทำเป็นกล่อง เราติดไป3มุม นี่นะครับติดไป3มุมเลยประมาณสัก2นิ้วเนี่ยฮะติดไป ทำกี่ชั้นทำสัก2ชั้นครับให้มันดูสวยงามหน่อยให้มันดูสูงดูดีหน่อย ชั้นเดียวมันจะเล็กเกินไปมันจะแคบ2ชั้น ตัดไป2ชั้น2ชั้น ตัดไปสัก2ชั้นครับ2ชั้น ทีนี้2ชั้นเสร็จแล้วใช้นี่ครับ ใช้เยื่อกาวเนี่ยกาวสองหน้าอย่างบางทับอีกทีหนึ่ง ทับอีกทีหนึ่งทำแบบนี้ครับ8กล่องทำให้ได้ครบ8กล่อง นี่ครับ2ชั้น เราทำได้ครบ8กล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ8กล่องจะมีลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นกล่อง8กล่อง นะครับ8กล่องเราก็มาดูซิว่าอันไหนยังไม่ติดเยื่อกาวเราติดเยื่อกาวได้8กล่องแล้วเอาติดเยื่อกาว นี่ครับเยื่อกาวก็ฉีกเลยครับติดฉีก ติดแล้วก็ฉีกครับ อันไหนยังไม่ติดเราก็มาติดเยื่อกาว นี่ครับ ติดเยื่อกาว ติดเยื่อกาวทั้ง8กล่องนะครับที่เราทำเป็นกล่องไว้เนี่ย ระวังจะกลับหัวนะครับเวลาหลายโรงเรียนเอาไปทำแล้วกลับหัวครับเนี่ย7เดี๋ยวไปอยู่อย่างนี้แต่เอาหัวตรงนี้มาติดข้างบนหมายเลข7เวลาเราใส่กล่องใส่คำถามลงไปมันจะใส่ไม่ได้เดี๋ยวดูครับเราทำยังไงต่อไปแล้วก็วางหมายเลขตรงนี้ครับที่เหลือ พื้นที่ที่เหลือจะเห็นนะครับ เราเห็นพื้นที่ที่เหลือหน่อยนึงเราจะมาทำกล่องคำถามใส่กล่องคำถามครับ เริ่มตั้งแต่เลข8ก่อนสิเราวางตรงเลข8ก่อนที่เพื่อความเรากะดูเพื่อความสวยงามลองดูที่ว่าจะสวยงามไหม อย่างนี้สวยงามไหมพอได้แล้วก็8แล้วก็6 6 5เรียงไปเรื่อยครับ6กับ5 4เนี่ยกล่องที่เราได้เนี่ยครับ4ก็เรียงไป4กับ3 2กับ1ที่เราแปะกล่องไว้2กับ1ดูซิมันสวยงามไหมมันเท่ากันไม่เท่ากันเลื่อนออกมาได้ เลื่อนออกมาได้ จับแล้วมันดูแล้วเท่ากันแล้วสวยงามทั้ง8กล่องแล้วเราก็เอาเยื่อกาวออกครับ นี่ครับข้างหลังที่เราติดไว้เมื่อสักครู่เนี่ย เอาเยื่อกาวออก เนี่ยครับเอาออกเลยครับติด เราวัดไว้เรากะไว้แล้วนะครับกะระยะไว้แล้วเราก็วางลงไป8ทำอย่างนี้ครับ7 7แล้วก็ใส่ไป7ระวางไว้ เอาไปติดที่แผ่นครับแผ่นเกม5ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบถ้าเกิดทำแล้วรีบไปแล้วเดี๋ยวจะคัตเตอร์ระวังบาดมือ3อันนี้เราก็ทำ6ถ้าเกิดไวไป ไม่เข้าใจหรือดูไม่ทันเราก็คุณครูหรือพระอาจารย์ก็ กอให้นักเรียนดูใหม่เขาสงสัยตรงไหน ก็ให้เขากอให้เขาดูตรงนั้นอันนี้เราก็ใส่กล่องทำกล่องเรียบร้อยแล้วครับ ทำกล่องเรียบร้อย เรียบร้อย8กล่องนะครับ8กล่องที่เราทำไว้แล้วเนี่ยหลังจากนั้น เราจะได้แบบนี้ครับ เราจะได้รูปร่างแบบนี้ นี่ครับ จะได้รูปร่างแบบนี้ อย่างอีกนิดหนึ่งนะครับอีกขั้นตอนสุดท้ายเราก็ได้รูปร่างแบบนี้ที่ว่าตรงนี้ไม่เลื่อนเพราะอะไรครับเพราะว่าเรามีตัวนี้กันไว้แล้ว ช่องนี้เราก็ใส่คำถามได้ เราจะใส่คำถามลงไป เนี่ยเป็นคำถามเนี่ยมันเป็น2แผ่นเราก็ใส่คำถามไปได้ นะเราทำกล่อง ทำเป็นกล่องใส่คำถามก็ได้นะครับ ทีนี้ต่อไปเรามาติดกติกาติดชื่อภาพครับ ติดกติกาติดหมายชื่อภาพ เกมนี้ชื่อว่าเกมอะไรเนี่ยครับ เกมนี้ชื่อว่าเกมดูภาพบอกเหตุการณ์ ก็ไปเปิดดูในแผ่นซีดีที่เราพิมพ์ออกมานะฮะแผ่นซีดีแผ่นนี้ เกมนี้ชื่อว่าเกม นะครับเกมนี้ชื่อว่าเกมดูภาพบอกเหตุการณ์เนี่ย เราก็ เอาตรงนี้เนี่ย พิมพ์ออกมาเพราะมันเป็นข้อมูลเกมเราพิมพ์ออกมาแล้วเราจะได้แผ่นภาพนี้ครับดูภาพบริการ ดูภาพบริการแล้วก็กติกาการเล่น กติกาการเล่น แล้วก็เอาแผ่นนี้ออกมา3แผ่นนี้ กติกาการเล่น นะครับเอามาทำยังไงเอามาติดกระดาษครับ เราตัดนะตัดมาแล้วเราจะได้อย่างนี้ครับ นี่ครับฟิวเจอร์บอร์ดตัดเอาไปทากาวติดกับฟิวเจอร์บอร์ดแล้วเราก็มาใช้กาวสองหน้าอย่างบางติดไป ติดแผ่นเกมครับ ติดชื่อเกมว่าเกมที่เราทำชื่อเกมอะไรเนี่ย เสร็จแล้วลอกออกครับลอกออก ลอกออกเลย ลอกออกแล้วไว้ตรงไหนดีจะติดตรงไหนดีครับติดตรงนี้ดีไหมสวยงามไหมเราลองดูสิครับติดตรงนี้สวยงามไหมเนี่ย พอได้ไหมพอได้ก็วางลงไป ติดเป็นป้ายภาพแผ่นเกมเขาจะรู้ว่าเกมนี้ชื่อเกมอะไรต่อไปติดกติกาเราตัดกติกาแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้กติกานี่ฮะ กติกาการเล่น ก็มาตัดในแผ่น ทากาวแล้วก็ตัดในแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดตัดออกมาแล้วก็ติดเยื่อกาวด้านหลัง เอาเยื่อกาวติด นะฮะติด แล้วเราก็ตัดออกครับเอาแกะออก แกะออก แกะออกแล้วติดตรงไหนจะสวยดีเอาตรงไหนครับเอาตรงนี้ติดตรงนี้ครับติดตรงนี้เพื่อความสวยงามติดตรงนี้ กติกาติดแล้วมีการเล่นต่อไปเราก็ เหลือกติกานี่ก็เป็นแผ่นคำถาม อันนี้จะเป็นแผ่นคำถามว่า เดี๋ยวดูในกติกาการเล่นนะฮะถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็ดูในวิธีการเล่นจะมีแผ่นซีดีนะฮะแผ่นซีดีวิธีการเล่นก็อยู่ในกล่องซีดีนี้ อันนี้มันเป็นข้อมูลการผลิต ข้อมูลการทำนี่ข้อมูลส่วนวิธีการเล่นก็อยู่ด้านหลังตัวอย่างเป็นถ่าย VCD ไว้เป็นวิธีการเล่นว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับทีนี้ผมจะมาติดคำถามก่อน เราตัดคำถามมาแล้วเราก็มาติด คำถามจะมี2ชุดครับชุดที่1ชุดที่2เราก็ติดเยื่อกาวไป ติดเยื่อกาวแล้ว เราก็มาติด ปิดนะครับ เอานี่ออก เอานี่ออกครับ อันนี้แหละครับคำถามนี่แหละครับ อันนี้เนี่ยตรงนี้ มันจะเป็นวิธีการเล่นชุดที่หนึ่งครับ ผมจะนี้ออกนะครับ คำถามชุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับจะบอกคร่าวๆวิธีการเล่นให้นะครับอันนี้เราจะใส่มอเตอร์ เนี่ยมอเตอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เนี่ยชุดมอเตอร์ที่เราเตรียมไว้ นี่เราจะใส่มอเตอร์แต่เรื่องการใส่มอเตอร์เดี๋ยวดูท้ายๆนะครับว่าวิธีการใส่มอเตอร์ใบพัดใส่ยังไงเดี๋ยวนี้วิธีการทำก่อนนะครับอันนี้เราก็ เอา หมายเลข1 ถึง 8เนี่ยเรามีแล้ว เด็กก็จะมีใบพัดมากดปุ่มลูกศรเป็นใบพัดเนี่ยนะฮะนี่นะครับ ดูที่นี้ พอเราใส่ใบพัดแล้วเนี่ยทีนี้ฮะชุดใบพัดเนี่ยชุดมอเตอร์เนี่ย ที่เราเตรียมไว้เนี่ย เดี๋ยวท่านไปดูท้ายๆนะครับท้ายๆการใส่มอเตอร์นะครับอันนี้เราใส่มอเตอร์ไปแล้วเนี่ยสมมติใส่มอเตอร์ไปแล้วใบพัดก็หมุน กดมอเตอร์แล้วหมุนสมมติหมุนมาตกหมายเลข5หมายเลข5นี้เนี่ยก็คือภาพนี้ ภาพนี้ก็อยู่ช่องที่5 1 2 3 4 5ช่องที่5แล้วมันข้างในจะมีคำเฉลยอยู่นะเรายังไม่ใส่คำเฉลยแต่เราใส่ก่อนว่านี่เป็นคำถามชุดที่1คำถามชุดที่1เราก็มาติด ติดคำถามชุดที่1ตรงนี้50คะแนน อันนี้จะเป็นคำถามชุดที่2คำถามชุดที่2แล้วก็ติด ติดไป คำถามชุดที่2ก็ติด คำถามชุดที่2นี่นะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่ครับ ใส่ที่สำคัญคือใส่ คำเฉลยครับ ที่สำคัญที่สุดคือคำเฉลยครับเราใส่อันนี้นะฮะผมจะเอาแผ่นกระดาษที่เราติดคำเฉลยมานะครับมาตัดครับมาตัดเลย ตัดครับ ตัดคำเฉลยออกมา เราตัดออกมาให้หมดครับคำเฉลย อาจจะเห็นไม่ชัดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร ลองฟังเสียงก็ได้ครับเนี่ยเป็นคำเฉลยครับ แล้วก็ค่อยพิจารณาตามไปอันนี้เป็นคำเฉลย เราตัดออกไปครับ9แผ่นตัดออกให้หมด มันมี9แผ่นแต่เราตัดมาเอาใช้แค่8แผ่นพอนี่นะครับ เอาออกครับ นี่ตัดมาแล้ว เราจะได้แผ่นเฉลยครับ แผ่นเฉลยที่เราได้มาเราก็ทำยังไงครับเราก็เอาตัวนี้ออกครับ เอาแผ่นนี้ออกเพราะว่าช่องนี้ช่องที่หนึ่งก็คือคำเฉลยของไหนครับของหมายเลขหนึ่งเราเขียนไว้เลยครับเอาออกแล้วต้องเขียนไว้ก่อน หมายเลขหนึ่งอันนี้หมายเลขสอง หมายเลขสามหมายเลขสี่ หมายเลขห้าหมายเลขหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปดทีนี้เราออกสบายนะครับมันไม่ซ้ำกันเลยครับเนี่ยมันไม่ซ้ำนะดึงออกได้เลยครับแปดอัน ดึงออกได้เลยครับแปดอัน ดึงออก แปดอันครับ ดึงออกเสร็จแล้ว เราทากาวครับ ข้อสำคัญว่าเราต้องรู้ด้วยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนคำถามคำเฉลยเราต้องรู้คำเฉลยด้วยครับอย่างเช่นหมายเลขหกก็ต้องเป็นผจญพญามารเราก็นับ1 2 3 4 5 6เอาวางไว้ก่อนครับ6หมายเลขหนึ่งเทวทูตทั้งสี่เราต้องใส่หมายเลขหนึ่งนี่นะครับใส่คำเฉลยไป หมายเลขสามตรัสรู้1 2 3ตรัสรู้ หมายเลขสี่ประสูติเราก็ใส่ประสูติลงไป หมายเลขสี่ประสูติหมายเลขห้าปรินิพพานเราก็ใส่ปรินิพพานลงไป หมายเลขหก ผจญมารใส่ไปแล้ว หมายเลขสองเสด็จออกผนวดใส่ออกผนวดลงไป ออกผนวดหมายเลขสี่ปรินิพพานพระโพธิสัตว์ประสูติหมายเลขห้าปรินิพพานใส่ปรินิพพานไป หมายเลขหก แสดงธรรมจักรใส่ไป หมายเลขแปดโอวาทปริโมกข์ใส่ไปนะครับเห็นไหมฮะเราใส่แล้วติดกาวสักหน่อยหนึ่งครับเอาทากาวสักหน่อยหนึ่ง เราเทกาว เทกาวแล้วเราก็ติดสักหน่อยทากาวสักหน่อยครับไม่หลุดครับทากาว เราทากาวติดลงไป นี่นะครับ ทากาวทุกอันครับ ทากาวทุกอัน ทากาวเสร็จติดลงไป ทากาวทุกอันครับ นี่เราสามารถเปลี่ยนคำถามได้ด้วยนะครับภาพนี้เราสามารถแกะออกได้เปลี่ยนคำถามได้คำถามที่เราใส่ไปเนี่ยครับบางทีเล่นไปแล้วเด็กจำได้ มาเล่นคราวที่หลังบางคนบอกว่าอ้าวทำแผ่นทำอย่างนี้ก็เล่นในครั้งเดียวเล่นในชั่วโมงเดียวเล่นในทุกชั่วโมงครับตลอดปีครับแต่ว่าเราเปลี่ยนครับเปลี่ยนหมายเลขเปลี่ยนภาพแค่นั้นเองครับนี่ครับใส่ไปเรื่อยครับแล้วก็พิมพ์ไปใส่ไป พิมพ์คำเฉลยใส่ไปเราจะสอนเรื่องอะไรแล้วก็เอา คำเฉลยนั้นเปลี่ยนไปในคอมนะฮะที่ผมให้แผ่นข้อมูลเกมไปเนี่ย ไปเปลี่ยนภาพเปลี่ยนหมายเลขก็ได้ครับแล้วก็พิมพ์ออกมาครับ ติดไปครบ8อันแล้ว8อันแล้วครับ ติดไปแล้ว8อัน มาใส่อย่างเดิมครับนี่ใส่อย่างเดิมหมายเลขหนึ่งก็อยู่ที่หนึ่งครับที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้เนี่ย หมายเลขหนึ่งแล้วก็ใส่ไปปิดเด็กไม่เห็นนะครับ เด็กไม่เห็นคำเฉลยนะครับสองก็ใส่ไป 2 3 3 4ใส่4 4 5 6 6 7ใส่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ครับ7 8เสร็จแล้วนะครับทีนี้ เราจะครบถ้วนบริบูรณ์แล้วเกมดูภาพบอกเหตุการณ์ แต่ยังไม่สำเร็จ เราก็มาทำตัวนี้สักตัวหนึ่งครับทำตัวติดเกม หน่อยนึง ติดกรอบมันสวยงามครับเอาเยื่อกาวติดครับ เยื่อกาวที่เรามีนี่เราก็ติดเยื่อกาวครับ เยื่อกาวนี่ติดไว้ นี่นะครับติดเยื่อกาวสัก ข้างครับข้างซ้ายข้างขวา ติดซ้ายติดขวา ติดไปเลยครับซ้ายขวา เยื่อกาวติดมุมครับติดมุมไปซ้ายขวา ติดให้มุมทุกอันเลยครับซ้ายขวา บางอันบางโรงเรียนก็ใช้นี่ก็ได้ครับกาวสองหน้าอย่างหนาเลยก็ได้ครับอย่างหนาก็มีกาวสองหน้าอย่างหนาแต่ผมใช้อย่างบางก็แล้วกัน อย่างบาง ติดเลยครับลอกออกทุกอันครับ อย่าลืมนะครับไปเปิดดูขั้นตอนสุดท้ายวิธีการใส่ มอเตอร์นะฮะเดี๋ยวจะมาขั้นตอนสุดท้ายอยู่หลังๆนะครับอยู่เกมหลังๆเดี๋ยวตอนนี้จะทำวิธีการผลิตให้ดูก่อนเสร็จแล้วทำไงครับ แกะออกสองอันเลย ง่ายๆเอาเส้นนี้มาก็ติด เยื่อกาวเหมือนกันครับดึงติดมาเลยครับดึงติดเยื่อกาวมา เนี่ยติดเยื่อกาวไว้แล้วนะครับเราก็ มาลอกออกครับลอกออกลอกออก เรามาลอกเยื่อกาวออก เนี่ยครับลอกออก ลอกออกแล้ว ลอกเยื่อกาวออกวางขอบก็หน่อยนึงครับให้มันตรงกันหน่อยวางมุมเลยครับที่เราแตะที่เราติดเยื่อกาวไว้สักครู่นี้มันจะติดกันนะครับ วางเรียงไว้ เนี่ยครับ มีกรอบติดกันหน่อยนึงให้มันดูสวยงาม ดูแล้วไม่น่าเกลียดตัดออกครับตัดออก ตัดออกครับ นี่ครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ นี่เราก็ตัดออกครับตัดออก นี่นะครับ มันจะได้แล้วครับ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนตรงนี้ครับบางท่านงง บางท่านก็บอกว่าแหมทำแล้วมันอยากจะทำตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาตัดตรงนี้ให้ดู นี่ครับเป็นหมายเลขครับ1 ถึง 8เรามาตัดออกครับ นี่ครับ นี่ครับได้หมายเลขหนึ่งแล้วทากาวครับ กาวตรงนี้ครับเลขหนึ่งนะครับ นี่เลขหนึ่ง ทากาวหมายเลขหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวผมจะ รีบหน่อยนะครับผมจะใช้ตัดทีเดียวได้หลายตัวเลย ตัดทีเดียวได้หลายอันเลย เป็นเลขสี่เราใส่ไปนะฮะ เลขสี่เวลาจะเล่นเราก็ดึงออกมา นี่นะครับเราดึงออกมา นี่นะฮะเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ดู นี่นะเราก็จะดูว่าตรงนี้ นี่นะฮะ นี่เราอาจจะใส่รูปสักหน่อยนึงครับใส่รูปสักหน่อยนึง ติดรูปไปสักหน่อยนึง ติดรูปสักหน่อยนึง นี่ติดรูปสักหน่อยนึง รูปติดไว้ครับ ติดรูปไปสักหน่อยนึง ดูสวยงามขึ้นหน่อยนะครับ เราติดไป ติดรูปไป รูปติดไปสักหน่อยนึง เอาละครับเราจะได้ เกมดูภาพบอกเหตุการณ์ สำเร็จบริบูรณ์ครับเราก็ได้รูปแบบนี้ครับ ภาพแบบนี้ เสร็จสำเร็จบริบูรณ์นะฮะเวลาเล่นเราก็ ดูในแผ่นซีดีนะครับ แผ่นซีดีวิธีการเล่นนี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นติดมอเตอร์ใบพัด ตรงนี้จะเป็นเรื่องคำถามครับ เรื่องคำเฉลย คำเฉลยจะเลื่อนออกมาได้นะครับ นะครับส่วนวิธีการเล่นก็ไปดูในแผ่นซีดีวิธีการเล่นนะครับตอนนี้ก็ สำเร็จวิธีการทำ ดูภาพบอกเหตุการณ์เกมนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะไปทำเกมตัวอื่นกันต่อนะครับ